โชว์หวาน สกายอ มอบจูบแรกให้ บิ๊กมอกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ไปแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็ม กิตฤทธิ์ กับนางเอกสาวลูกครึ่งสุดแซ่บสกายอมาเรีย หลังจากที่ทั้งคู่เปิดใจคบหากัน อะไรๆก็เป็นสีชมพูไปซะหมด ล่าสุดบิ๊กเอ็มจัดเซอร์ไพรส์เปิดตัวเป็นแฟนกับสกายออย่างเป็นทางการต่อหน้าแฟนคลับ สกายอตอบตกลงพร้อมมอบจูบแรกให้สัญญาเป็นการขอบคุณรอติดตามชมซีนหวานของบิ๊กเอ็มและสกายอได้ในละคร หมอลำซัมเมอร์ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องข่าวสดบันเทิงหมอลำซัมเมอร์